สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกในเกมที่มีชื่อว่า hide my test นั่นเอง เป็นเกมที่เกี่ยวกับการซ่อนคะแนนสอบที่ได้ศูนย์จากคุณแม่ของเรานะครับ นี่เรามาเจอคุณแม่แล้ว ไหน เอาผลสอบมาเดี๋ยวนี้นะ ได้ศูนย์มาอีกแล้วใช่ไหม เอาละเริ่ม stage 1กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นคุณตาของเรานะครับ บอกว่าให้กดแท็บเพื่อที่จะ move แล้วก็นำข้อสอบเนี่ยเข้าไปซ่อน แนะนำกันตั้งแต่รุ่นตาเลยเหรอ ดูยืนผิวปากอ่ะ แล้วก็คุณแม่วิ่งมาถึงก็เปิดดูในตู้แล้วก็หาไม่เจอนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจ ว้าว ไปเล่นเกมได้แล้ว แน่นอนจริงๆ โอเค ไปด่านต่อไปกันดีกว่า <laughs> อยู่ในห้องน้ำ ซ่อนยังไงอะอยู่ในห้องน้ำ ถ้าเอาลงไปในนี้เลย แล้วกดชักโครกเลยได้ไหม เฮ้ย ตรงนี้มีอ่างน้ำครับทุกคน เราลงไปอาบน้ำครับ เราก็ขึ้นมา เอาไปไว้ไหน เอาไว้แปะแล้วกัน แปะตรงนี้ อ๋อ คุณแม่ไม่สังเกตเห็นนะครับ ต่อไปเจอในสวนครับ มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งเนาะ กำลังงับพั่วอยู่ ถ้าเราเอาลูกบอลปาให้ เฮ้ย ทำไมไปคว้างอย่างนั้น <laughs> เกือบไป เอาใหม่ ลองเอากิ่งไม้จากคนนี้ละกันนะครับ ใครก็ไม่รู้อะเฮ้ย เขาให้มาด้วยแหละ เอาให้หมาแทนเนาะ น้องหมาเอาไปเร็ว วู้ วิ่งตามไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาพลั่วมา เอานี่ไปด้วยแล้วกัน อันไหนก็หยิบได้เราเอามาหมดเลย เฮ้ย ดูดิ หมาไปกัดอะไปแย่งไม้กับผู้ชายคนนั้นครับ แล้วก็ขุดหลุมแล้วก็ฝังเลยแล้วกันเนาะ นี่ยืนสบายอารมณ์ผิวปาก ผ่านเฉย คุณพ่อจะช่วยอะไรเราได้มั่ง พ่อครับ ฝากหน่อยได้ไหมเฮ้ย ทั้งพ่อทั้งลูกเลยอะเอ้า ไม่รอด โอ้โห <laughs> ดูพ่อดิ พ่อขอโทษลูกขอโทษ พ่อขอโทษ <laughs> โดนจับได้เฉยเลยนะครับ พ่อนี่ไม่เนียนเลย พ่อต้องไปเรียนมาใหม่นะพ่อนะ ตรงนี้เป็นประตูห้องแล้วก็ถังขยะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ห้องน้ำเหรอ เอาซ่อนในนี้ไม่ได้ เอามาแทนกระดาษทิชชู่ก็ไม่ได้ ทำไงดีอ่ะ โยนทิ้งหน้าต่างก็ไม่ได้โอ้ย มีลื้อกระดาษทิชชู่ทิ้งอ่ะ ก็ไม่ได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ อ๋อเทมา ในถังขยะมีแบบขยะอยู่นะครับ ใส่ถังขยะก็ไม่ได้ทุกคน ทำไงดีอ่ะ เฮ้ย เราเก็บกล้วยได้เป็นกล้วยเน่าด้วย แล้วไงอ่ะ เอากล้วยให้พ่อได้ไหม <laughs> พอให้เสร็จคุณพ่อท้องเสียครับทุกคน พอคุณพ่อท้องเสียเข้าห้องน้ำ ประตูก็เปิดอยู่ด้วยพ่อผมฝากทิ้งด้วยนะครับ <laughs> แม่ก็ไม่สังเกตเห็นนะครับโอ้พ่อนี่เป็นพ่อที่ดีมาก โอ้โหกดลงให้ด้วยเยี่ยมเลยนะครับคุณพ่อครับ ไปด่านต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนะครับมีน้ำผึ้งให้เก็บ1อัน เราเอาให้หมดแล้วกันนะ นี่อ้าวเราจะทำยังไงกับกระดาษนะ เอาวางบนโต๊ะแทนไม่ได้หรอกเห็นชัดเจนเลยนะครับ เอายัดลงไปเลยแล้วกันนี่แน่ เฮ้ยแต่คุณแม่ต้องเห็นแน่เลยอะ ทำไงดีอะทุกคน แย่แล้วโมโหด้วยเอ้า มดขึ้นตัวโอ้โห โอ้อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เอาไปด่านต่อไปกันดีกว่าน่าสงสารนะคุณแม่คันทั้งตัวแน่เลย ด่านนี้เราอยู่ในห้องนอนครับอันนี้เปิดได้แหละทุกคน เราเอาไปซ่อนในนี้เลยนะปั๊บคุณแม่ต้องไม่รู้แน่เลย ปิด เฮ้ยมาแล้ว ทำไมคุณแม่ตาดีขนาดนี้ โห เฮือเอาใหม่เอาใหม่ ซ่อนใต้ที่นอนได้ไหมนะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะมีสีครับเรามีสีอยู่ด้วย ตรงอื่นกดได้ไหมไม่ได้แล้ว กลับมาใหม่ เอาสีวางบนเตียงไม่ได้เอาสีวางในนี้ก็ไม่ได้ ทำยังไงดีอ่ะ เฮ้ย แย่แล้วซ่อนไม่ได้แน่เลยซ่อนในลิ้นชักได้ไหม ไม่ได้ทุกคนกดไม่ได้แล้ว ทำไงดี ทำไงดี โอ้อย่างนี้คุณแม่ต้องจับได้แน่เลย เอาสีระบายให้มันเลอะๆก็ไม่ได้นะไม่เกี่ยวกันเนาะ เอาไว้บนหมอนไม่ได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะเอาข้อสอบวางแล้วก็เอาสีทาทับเลยดีไหมอ่ะ มันจะรอดไหมทุกคน ลองดูเนาะ แล้วก็สีทาทับปั๊บเอ้ามันไม่ใช่สีธรรมดา นี่มันปูนปลาสเตอร์แล้วโอ้โห คุณแม่เปิดดูไม่เจอครับ สุดยอดอ่ะ จริงๆเราเนี่ยเก่งมากเลยนะ แต่ไม่น่าสอบไม่ผ่านนะครับถึงขนาดได้ศูนย์เลยนี่คือเป็นคนที่เก่งมากนะ เพราะไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ศูนย์คะแนนสนิทนะครับ เรา ได้กล้วยหอมมา1อัน เอาให้คุณพ่อหน่อยคุณพ่อครับ พ่อไม่กินกล้วยอ่ะเขาเนี่ย สงสัยจะงอนเมื่อกี้เราเอากล้วยเน่าให้เขากินนะ เอาข้อสอบฝากก็ไม่ได้คุณพ่อบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคุณพ่อต้องแบกกล่องแบกลังขนาดนั้นคุณพ่อจะออกจากบ้านเหรอ ช่วยเราซ่อนแล้วโดนคุณแม่จับได้ เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ขนาดซ่อนในกองหนังสือยังจับได้เลยอ่ะโอ้โหคุณแม่นี่ก็ตาไวเกินไปนะครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เราจะยอมแพ้เรื่องนี้ไม่ได้ ทุกคนเดี๋ยวพี่เอกจะเก็บกล้วยมาก่อน เอากล้วยไม่ได้เนาะเอาใส่ตู้ก็ไม่ได้เนาะ มันไม่พออ่ะเอาให้พี่เราได้ไหมพี่ครับผมให้กล้วย เฮ้ยพี่กินเสร็จเราได้เปลือกกล้วยครับทุกคน เอาเปลือกกล้วยโยนให้พ่อ พ่อลื่น <laughs> น่าสงสารพ่อเดี๋ยวพ่อไม่มีอารมณ์จะเก็บให้นะครับ เราเอาใส่ลังก็ไม่ได้อ่ะโอ้โหว่าจะฝากพ่อไปสักหน่อย เอาไงดีอ่ะ ตรงนี้ก็ลงไม่ได้ทุกคน เอาตรงนี้ก็ต้องโดนจับได้อีกนั่นแหละ โอ้โหแม่ก็ตาไวมากเลย กองหนังสือเยอะขนาดนี้ยังหาเจออะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เอากล้วยมา เอากล้วยให้พี่ไป พี่ครับกินเร็วๆ ดีมาก ลื่นตรงนี้ไม่ได้เหรอ เราวางแบบให้แม่วิ่งมาลื่นก็ไม่ได้นะ โหตรงนี้ไม่ดีละ นี่ พ่อครับ ผมขอโทษอีกรอบเลย <laughs> ช่วยล้มอีกรอบนึงนะ โหพ่อแบบน่าสงสารมาก เฮ้ยเราเก็บกล่องได้ครับทุกคน เก็บ เฮ้ยเก็บได้ทุกกล่องเลยอะ มันต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นี่ อยู่ดีๆก็ฉลาดขึ้นมาทันที เฮ้ยเอามาเรียงได้ครับ แล้วก็ อ๋อ เอาไปยืน เฮ้ยคราวนี้คุณแม่มองไม่เห็นแน่นะครับ เพราะคุณแม่จะต้องจ้องที่จะเข้าไปเก็บข้างใน เราเอาวางข้างบนได้หน้าตาเฉย อันนี้คุณปู่นะครับ หรือคุณตา คุณตาละมั้ง คุณตา เราเอาผงกะหรี่มาทำแกงกะหรี่ เฮ้ย เด็กคนนี้มันไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้วเนี่ย แล้วทำไงต่อ เปิดตู้เย็นเจอลูกชิ้นกับเนื้อ เอามาใส่ นี่ขนาดทำแกงกะหรี่เป็นนะครับเนี่ย โห ไม่น่าสอบได้0 คะแนนเลยนะเราเนี่ย โอ้โห แม่ ไอ้หมอนี้มันร้ายครับ <laughs> เอาข้อสอบใส่ลงไปในแกงเฉยเลย <laughs> ดูคุณพ่อดิ0 คะแนน โอ้โห ชัดเจนมาก แกงกะหรี่0 คะแนน เอาละ ต่อไป อันนี้เป็น ห้องรับแขกใช่ไหมครับ กำลังนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ เฮ้ย คุณพ่อ โอ้โห สูบบุหรี่ด้วย ไม่ดีนะคุณพ่อนะ คุณพ่อ กินชานมไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ เอาบุหรี่ไปแทนนะ แล้วเราก็ไปนั่ง เอ้า แล้วยังไงอ่ะ แล้วเราจะกินยังไง ที่สำคัญ ซ่อนไม่ได้ด้วย แย่แล้ว เราซ่อนไม่ได้ครับทุกคน เอาเราไปไว้ไหน ให้พ่อก็ไม่เอา ให้น้องก็ไม่เอาอ่ะ อ๋อ <laughs> เอามาม้วนเป็นหลอด แน่นอนน่ะ นี่มีความสุข ด่านต่อไปนะครับ ตอนนี้เราออกมาซ่อนนอกบ้านนะครับ มีหมาของเรากับน้องแมวนะครับ อ๋อ เอาข้อสอบไปให้หมา เสร็จแล้วหมาเอาไปง้อแมว <laughs> ไม่รอด ดูดิ แล้วแมวที่ไหนมันจะเอาข้อสอบศูนย์ไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เราได้ไฟแช็กครับ เอามาจุดไฟเลยได้ไหมไม่ได้ จุดใส่แมวก็ไม่ได้ครับ ทางนี้เฮ้ยมีกองไฟอยู่ จุดฟึบนี่ทางนี้เขากำลังหาไฟทำอะไรสักอย่างครับนายอ๋อเขาเอามาย่างไก่ อ๋อได้กระดูกเฮ้ยอย่างนี้ต้องเอากระดูกไปให้น้องหมา นี่น้องหมาจ๋ากระดูก นี่เอาไปให้แมวอ้าวรักกันเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยฉากนี้ต้องเซ็นเซอร์ แล้วทำไงอ่ะเราก็เอาไปซ่อนเอาฝากไว้เลยแล้วกันนะตรงนั้นนะ แปะเข้าให้ คุณแม่มาหาไม่เจอนะครับ เสร็จแล้วอ๋อเซ็นเซอร์คุณแม่บอกว่าอย่าไปดูลูก ไม่ดีไม่ดี อ้าวด่านต่อไปดีกว่านะครับ อ้าวด่านที่11นะครับตอนนี้คุณตาของเราปวดท้องเหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่าหิว น่าจะหิวเนาะ งั้นคุณพ่อผมขอยืมปูตัวนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เอาอันนี้เหล้าใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ คุณตาครับเอาปูไปกินก่อนไหม เอ๊ะ <laughs> โอ้โหฟันหลุดเลย เอาละ เอาใหม่เอาใหม่ ลองเอาเป็น เหล้ากับไก่แล้วกันนะครับเอาปูไปด้วย เพราะว่าปูเนี่ยคุณตากินเข้าไปแล้วไม่ดีเอ้าเมาซะแล้วเฮ้ยโอ้โห อยู่ดีเคลี้ยงขวดใส่เราเฉยเลยไม่ได้แล้วพลาดพลาด เดี๋ยวก่อนนะครับเรา เอานี่ดีกว่าเอานี่เอาไก่เอาไก่เอาปู เอาแล้วพ่อไม่เอาอะไรเลย พ่อแบบโดนหยิบไปแล้วพ่อก็ยังงงๆอยู่นะครับพ่อเรานี่น่าสงสารสุดในบ้านละ เฮ้ยเอาไก่ให้คุณตากินคราวนี้ไม่เป็นไร คุณตายังหิวอยู่ เอากระดาษไปซ่อนให้ผมหน่อยได้ไหมไม่เอาคุณตาบอกหิว ไม่ยอมครับ ทำไงดีอะเราพยายามเอาของมาวางแต่ก็ไม่ได้นะ อันนี้อะไรอะ มันคืออะไรไม่รู้ครับหน้าตาเหมือนแบบเป็นเบียร์เลยนะเครื่องดื่มชูกำลังเอื้อ <laughs> โอ้โหคุณตาก็อยู่ดีๆก็ใจเกเรงั้นผมขอฝากหน่อยแล้วกันนะครับ อ้าวคุณแม่หาไม่เจอละสิ นี่โอ้โหทั้งตาทั้งหลาน <laughs> พอๆกันหมดเลยนะครับบ้านนี้สุดยอด เอาละเราไปดูด่านอื่นต่อกันเลยดีกว่าด่านที่12คุณพ่อเหมือนกำลังเตรียมของจะไปทำงานเลิกลักเลิกลักน่าจะหาอะไรไม่เจอบางอย่างนะครับแล้วก็ มีน้องเรานอนอยู่เนาะแล้วก็กองของเล่นนะครับ อ๋อนี่ไงคุณพ่อเขาลืมกระเป๋า อุ้มน้องขึ้นมาเลยแล้วกันเอ้าน้องตกใจโอ้โหโดนแม่ว่าเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ผมจะช่วยคุณพ่อเองนะครับ เราก็จะหยิบ แตรหยิบของเล่นมา กลับไปที่คุณพ่อแล้วก็พ่อครับเอาไปถือเล่นก่อนไหม พ่อบอกว่าไม่เอาพ่อกำลังจะรีบไปทำงานเดี๋ยวทำงานไม่ทัน งั้นเอาของเล่นมาให้น้อง นี่น้องก็ลุกขึ้นมา น้องไม่ร้อง เราก็เอา กระเป๋าเรามาครับ เฮ้ย ข้างในมีเอกสารเยอะแยะเลย ขอสลับเอกสารหน่อยนะคุณพ่อนะ <laughs> อ่ะ คุณพ่อครับ ผมหากระเป๋ามาให้แล้ว นี่อย่างนี้ไม่โดนคุณแม่จับได้ชัวร์เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะเราเนี่ย <laughs> โอ้ย งานเอกสารเป็นผลสอบของเราครับ ได้0โอเค ใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์พี่เอกด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า